สำหรับงานกาชาดปีนี้นะครับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ได้ออก สลากกาชาดเพื่อจะระดมทุนไปช่วยสภากาชาดไทยแต่เราจะมาเล่าเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นผลงานของความภาคภูมิใจและเป็นผลงานที่สำคัญที่ช่วยเหลือประชาชนคนไทยมาก็คือเป็นการรวบรวม นวัตกรรมและงานต่างๆที่เกี่ยวกับการต่อสู้โรคโควิด ขออยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันบริจาคเงินมาช่วยกันสร้างความแข็งแรงนะครับในการที่จะให้ทางสภากาชาดไทยมีเงินมาสนับสนุนการพัฒนาวัคซีน จุฬาโควิดหรือ ChulaCov19 ซึ่งเป็น mRNA วัคซีนตัวนี้มีความสำคัญและเป็นความหวังที่สำคัญของคนไทยและก็คนอีกหลายๆประเทศนะครับ ในวันที่ 27 พฤศจิกายนวันเสาร์เราจะมีการจัดรายการจุฬาโควิดทอล์กนะครับเป็นรายการที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามาฟังเป็นการรวบรวมเรื่องราวต่างๆที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ทำเพื่อสังคมได้ทำเพื่อประชาชนคนไทยเกี่ยวกับเรื่องของโควิดต่างๆ ผมขอนะครับเชิญชวนท่านวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนตั้งแต่ 9 โมงจนถึงเที่ยงส่วนการบริจาคนะครับท่านสามารถบริจาคผ่านตัว QR code ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับท่านที่บริจาคเงินตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับท่านสามารถขอรับใบเสร็จจากสภากาชาดไทยซึ่งนำไป ลดหย่อนภาษีได้2 เท่านะครับ ขอเชิญชวนทุกคน ติดตาม รับรู้ รับทราบแล้วก็เข้าถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องผลงานของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการต่อสู้กับโควิด แล้วก็ร่วมพลังผนึกกำลังกันนะครับร่วมบริจาคเพื่อสนับสนุนให้กับสภากาชาดไทยได้ทำกิจกรรมต่างๆและเงินก้อนนี้ก็จะกลับมาช่วยในการพัฒนาวัคซีน โควิด-19 ด้วยครับขอบคุณมากครับ เกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน